ค่ะเด็กๆนะคะแล้วก็สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมอาหารและหลังการเก็บเกี่ยวของเราเนี่ยนะคะก็เป็นหลักสูตรสหกิจศึกษาด้วยนะคะสหกิจศึกษาเนี่ยนักศึกษาเนี่ยจะออกไป ปฏิบัติงานนะคะในสถานประกอบการ เสมือนหนึ่งนักศึกษาเป็นพนักงานจริงเลยนะคะในสถานประกอบการนั้นนักศึกษาจะได้ใช้วิชาชีพนะคะที่เราเรียนทั้งหมด4ปีเนี่ยในมหาวิทยาลัยนะคะนำไปใช้ในการช่วยแก้ปัญหาให้กับโรงงานนะคะหรือบริษัทที่เราไป ซึ่งบริษัทหรือโรงงานที่ไปก็เกี่ยวเนื่องกับทางด้านวิศวกรรมอาหารของเรานี่แหละนักศึกษาเนี่ยก็จะได้รับค่าตอบแทนจากสถานประกอบการด้วยนะคะในระยะเวลา4เดือนนั้นนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับ พวกเราทุกคนมากนะคะแล้วก็อยากให้มาเห็นรุ่นพี่ของเราด้วยนะคะที่ได้ไปออกสหกิจพี่ๆเขาก็จะมีพัฒนาการนะคะจาก เป็นเด็กๆนะคะในมหาวิทยาลัยก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ทันทีเลยเพราะว่าได้ไปเตรียมความพร้อมนะคะที่จะไปปฏิบัติงานจริงหลังจากเราสำเร็จการศึกษาใน4ปีนะคะก็อยากให้มาลองเรียนสาขาวิศวกรรมอาหารและหลังการเก็บเกี่ยวของเราค่ะแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรตันชัยครับ นักศึกษาชั้นปีที่4ผมเป็นนักศึกษาสหกิจครับ มาสหกิจอยู่ที่บริษัท Easy Ice จำกัดครับ
ประสบการณ์ที่น้องได้มาฝึกงานที่นี่นะครับ ก็คือ ตัวผมจะแนะนำให้น้องทำทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มกระบวนการนำวัตถุดิบเข้ามาโรงงาน มาเข้าลายผลิตนะครับ พอเราผลิตเสร็จพาสเจอไรซ์เสร็จ น้องก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับการเก็บรักษานะครับ ว่าวิธีการเก็บเครื่องดื่มพาสเจอไรซ์เราต้องเก็บอุณหภูมิเท่าไหร่ ถึงจะยืดอายุการเก็บรักษาของเครื่องดื่มพาสเจอไรซ์ได้ดีที่สุดนานที่สุดนะครับแล้ว พอหลังจากกระบวนการผลิตเสร็จ เราก็ได้นำนักศึกษาไป ลงสถานที่จริงคือปลายทางนะครับ ก็คือเราผลิตเสร็จเราจำหน่ายยังไงขายที่ไหน น้องได้ศึกษาตั้งแต่ต้นน้ำยังปลายน้ำเลยนะครับ สิ่งที่ได้จากเด็กนักศึกษาที่มาฝึกงานหนึ่งก็คือ ก็ทำให้เราผลิตของได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อันดับที่สองก็คือได้ช่วยสถาบันนะครับ ก็คือ การฝึกงานที่เรียนจบมาด้านวิศวะ นะครับ อาหารของเราเนี่ยมันต้องมาฝึกงานที่เป็นเกี่ยวกับสายที่เราเรียนมานะพอเรามาเจอหน้างานจริง มันก็จะเข้าใจโดยปริยายโดยที่ไม่ต้องมีใครมาอธิบายครับ
วิชาสหกิจนะครับคือวิชาหนึ่งในหลักสูตรครับที่เราจะต้องมา ศึกษาและเรียนรู้กับการปฏิบัติงานจริงครับ ซึ่งระยะเวลาจะในการปฏิบัติงานจริงเนี่ยจะอยู่ในระยะเวลา 4 เดือนครับเพื่อเราจะได้เรียนรู้และได้ปฏิบัติงานอย่างจริงจังครับ ซึ่งงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ คือ ควบคุมระบบกระบวนการผลิตครับ ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่การรับวัตถุดิบ การตรวจสอบวัตถุดิบครับ รวมถึงได้ควบคุมหม้อพาสเจอไรส์ครับ และ ขั้นตอนต่อไปก็คือ บรรจุลงขวดและจำหน่ายจริงครับ ซึ่งในการสหกิจครั้งนี้นะครับ ผมได้ ทำโปรเจกต์สหกิจร่วมกับสถานที่ประกอบการครับ ในหัวข้อเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้พลังงานในกระบวนการพาสเจอไรส์ชานมพร้อมดื่มครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ครับผมนั้นได้ช่วยปรับปรุงกระบวนการพาสเจอไรส์ครับ เพื่อช่วยให้ลดปริมาณการใช้แก๊สเชื้อเพลิง ลงได้ เป็นการลดต้นทุนให้กับ สถานที่ประกอบการครับ โครงงานสหกิจศึกษาที่ผมได้ทำร่วมกับสถานที่ประกอบการครับ ได้เข้าร่วมการประกวด โครงงานสหกิจศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครับ ซึ่งได้รับรางวัลอันดับที่ 2 ครับ ประโยชน์จากการ ออกสหกิจในครั้งนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ได้เรียนรู้กระบวนการพาสเจอไรส์หรือได้เรียนรู้กระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ และที่สำคัญจริงๆ คือได้เรียนรู้การทำงานในระบบโรงงานจริงๆ เข้างานจริงๆ ออกงานตามเวลาจริงๆ ครับ อยากจะเรียนเชิญน้องๆนะครับ ที่สนใจ อยากจะเข้ามาเรียนในด้านวิศวกรรมอาหาร เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ